สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งล่างลาวพัฒนาแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับแทนสูตรเก่าที่หลุดไปนะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับ จะใช้หลักร้อยบน บวกหลักสิบบน2ครั้งบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่าง2ครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วบวก8มีตัวเด่น2ตัวมาดูย้อนหลังงวดแรกจะใช้ผลรางวัลตั้งแต่งวดที่ออก4 1 2 2 4เป็นเกณฑ์คำนวณให้ท่านผู้ชมดูนะครับหลักร้อยบนใน1ครั้งนะครับหลัก10บน2ครั้งหลักหน่วยบน1ครั้งนะครับแล้วก็หลัก10ล่าง2ครั้ง ดังนั้นจะได้เลข4ตัวแรก บวกเลข1 2ครั้งได้2บวกเลข2 2บวก2ได้4นะครับเท่ากับ4บวก2ได้6 6บวก2ได้8 8บวก4ได้12ได้เลข2เป็นเลขเด่นเลขแรก2นะครับมันจะต้องบวก8ตรงนี้ บวก8 2บวก8นะครับได้16นะครับ2 2บวก8ได้10นะครับโทษทีนะครับไม่ใช่คูณนะครับ2บวกอีก8ได้10ได้0ตรงนี้นะครับ ก็งวดถัดมามันออก25นะครับ25เข้าที่เลข2ตรงนี้ นะครับเข้าเลข2เอางวดถัดมานะครับ หลักร้อยบนนะครับเลข5ตัวนี้ ตัวแรก บวกหลัก10บน2ครั้ง0บวก0ได้0บวกหลักหน่วยบนก็เลข0บวกหลัก10ล่าง2ครั้ง2บวก2ได้4เท่ากับ5บวก4ได้9 9นะครับ9บวก8ได้17 9กับ7แล้วผลรางวัลมันออก37นะครับเข้าที่เลข7เข้าเลข7ตัวนี้ มาในหลักหน่วยล่างนะครับเลข7ก็ถูก งวดถัดมานะครับ หลักร้อยบนนะครับเลข7บวกหลัก10บน2ครั้ง2บวก2ได้4บวกหลักหน่วยบนเลข5บวกหลักหน่วยล่าง2ครั้ง3บวก3ได้6เท่ากับ7บวก4ได้11 11บวก5ได้16 16บวก6ได้22ได้เลข2เป็นเลขเด่น2มาบวก8ก็ได้10ได้0แล้วผลรางวัลมันออก12นี่คือ2ตัวล่างนะครับเข้าที่เลข2ก็ ถูกนะครับ งวดถัดมานะครับ ก็จะใช้ หลักร้อยบนนะครับคือ เลข2ตัวนี้บวกกัน1ครั้งก็ได้เลข2บวกหลัก10บน2ครั้ง2บวก2ได้4บวกหลักหน่วยบนเลข6บวกหลัก10ล่าง2ครั้ง1บวก1ได้2เท่ากับ2บวก4ได้6 6บวก6ได้12 12บวก2ได้14 4 4บวก8ได้12นะครับ4 2แล้วงวดถัดมามันออก29เข้าเลข2เข้าเลข2นะครับ ในหลัก10ล่างนะครับถูกต้อง งวดถัดมานะครับ หลักร้อยบน เลข9บวกหลัก10บน2ครั้ง2บวก2ได้4บวกหลักหน่วยบนเลข6แล้วบวกหลัก10ล่าง2ครั้ง2บวก2ได้4เท่ากับ9บวก4ได้13 13บวก6ได้19 19บวก4ได้23ได้เลข3เป็นเลขเด่นเลขแรก3บวก8ได้11นะครับ3กับ1แล้วผลรางวัลมันออกเบิ้ล 33เข้าที่ เลข3ก็ถูกนะครับ เอางวดถัดมานะครับ หลักร้อยบนนะครับ คือเลข3บวกหลัก10บนนี่2ครั้ง2บวก2ได้4บวกหลักหน่วยบนเลข0แล้วบวกหลัก10ล่าง2ครั้ง3บวก3ได้6เท่ากับ3เนี่ยบวก4ได้7 7บวก6ได้13ได้เลข3 3บวก8ก็ได้11ตัวเดิม แล้วผลรางวัลออกเบิ้ล นะครับออกเบิ้ล1 1เข้าที่เลข1ก็ถูก งวดถัดมานะครับ หลักร้อยบน เลข1บวกหลัก10บน2ครั้ง8 8 16บวกหน่วยบนเลข7บวก10ล่าง2ครั้ง1บวก1ได้2เท่ากับ1บวก16เป็น17 17บวก7ได้24 24บวก2ได้26ได้เลข6เป็นตัวแรก6มาบวกอีก8ได้14 6กับ4แล้วผลรางวัลมันออก16นะครับเข้าที่เลข6ก็ ถูกนะครับ เลข6มาในหลักหน่วยล่างนะครับงวดถัดมานะครับ หลักร้อยบนนะครับคือเลข6บวกหลัก10บน2ครั้ง5บวก5ได้10บวกหน่วยบนเลข1บวกหลัก10ล่าง2ครั้ง1บวก1ได้2เท่ากับ6บวก10ก็ได้16 16บวก1 17 17 17บวก2ได้19 9 9บวก8ได้17นะครับ97แล้วงวดถัดมามันออก98 2ตัวล่างออก98เข้าที่เลข9นะครับเข้าที่เลข9 9มาในหลัก10ล่างนะครับ งวดถัดมานะครับหลักร้อยบนนี้เลข8บวกหลัก10บน2ครั้ง7 7 14บวกหน่วยบนเลข7แล้วบวกหลัก10ล่าง2ครั้ง9 9 18นะครับ8ในบวก14ได้22 22บวก7ได้29 29บวกอีก8 37 37ก็เป็น47ได้เลข7เป็นเลขแรก7มาบวกอีก8 7บวก8ได้15นะครับ7กับ5แล้วผลรางวัลมันออก4 5เข้าเลข5นะครับ ก็ถูกนะครับ เอามาดูงวดถัดมานะครับเอาหลักร้อยบน เลข5ตัวนี้ แล้วบวกหลัก10บนเลข7 2ครั้ง7 7 14แล้วบวก หลักหน่วยบนเลข9บวกหลัก10ล่าง2ครั้ง4บวก4ได้8เท่ากับ5ในบวก14ได้19 19บวก9นะครับได้28 28บวก8 36ได้เลข6เป็นเลขเด่นเลขแรก6นะครับ ต้องบวก8 6บวก8ก็ได้14แล้วผลรางวัลงวดล่าสุด2ตัวล่างลาวพัฒนาออก43เข้าเลข4ตัวนี้ นะครับก็ถูกนะครับ4มาในหลัก10ล่างนะครับ เอามาดูแนวทางในวันนี้นะครับ สูตรมันจะใช้ หลักร้อยบน1ครั้งนะครับ แล้วบวกหลัก10บน2ครั้งบวกหน่วยบน1ครั้งบวก10ล่าง2ครั้ง บวกตามที่ผมขีดไว้ได้เลยนะครับเลข3ในตัวแรก บวกหลัก10บน2ครั้ง2บวก2ได้4บวกหน่วยบนเลข2บวก หลัก10ล่าง2ครั้ง4บวก4ได้8เท่ากับ3นี่บวก4ได้7 7บวก2ได้9 9บวก8ได้17ได้เลข7เป็นตัวแรก7นะครับมาต้องมาบวก8นะ7ต้องบวก8 7บวก8ได้15ดังนั้นวิ่งล่างในวันนี้ผมคาดว่าจะมี7กับ5อยู่ใน10หน่วยนะครับไม่ตำแหน่งใดก็ตำแหน่งหนึ่งนะครับถ้าไปดูในชุดสรุปนะครับ ชุดสรุป2ตัวล่าง ผม ฟัน5ไว้นะครับผมฟัน5ไว้หรือใครจะชอบเลข7ก็ได้นะครับแต่ผมฟันเลข5ไว้ ก็มี95 05 15นะผมชอบ95ตัวเดียวนะครับ ถ้าใครชอบเลข7ก็ ลองไปหาจับคู่ดูก็ได้นะครับ แต่ละคนชอบตัวเลขไม่เหมือนกันนะผมชอบเลข5นะวันนี้5ล่างนะครับ ซึ่งถ้า 5มาใครจะมาแต้มรวมก็ได้นะแต้มรวม มันชนที่เลข4เนาะแต้มรวมชน4หลัก10นี่มี5 9 0กับ8 9 5นะครับใครจะเอา7กับ5ตรงนี้ มันก็ตรงหลัก10ล่างเหมือนกันนะเลข5ตรงนี้นะครับ นี่นะครับมีเลข5ตรงนี้ตรงหลัก10ล่างเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่าหรือจะอยู่หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี่ผมยังไม่ได้ลงนะครับ หลักหน่วยนี่ยังไม่ได้ลงนะครับ10บนก็ยังไม่ได้ลงนะครับ อันนี้ก็ลัดคิวลงสูตรวิ่งล่างให้ดูก่อนนะครับ คำเตือนสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายเวลาเราคำนวณย้อนหลังแบบนี้มันเข้าดีหมดทุกงวดนะครับแต่พอเราจะตามไม่รู้มันจะเข้าให้เราหรือเปล่านะบางสูตรมันก็เข้าต่อบางสูตรมันก็หลุดไปเลยนะครับดังนั้นต้องตัดสินใจเลือกดีๆนะครับ เอาในคลิปนี้นะก็พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปดูข้อมูลสูตรอื่นเนี่ยผมจะลงให้ในคลิปต่อไปนะครับ กำลังจะดูอยู่ว่าจะไปลง แต้มรวม2ตัวบน01ก่อนหรือเปล่าหรือจะไปแต้มรวม3ตัวบนหรือจะไป10บนนะครับหรือจะไปหน่วยล่างนะมีหลายสูตรนะครับที่ยังไม่ได้ลงนะครับ เอาก็ดูในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ